เมื่อกี้ผมได้พูดถึงอิทธิพลของธาตุน้ำนะฮะก็คือพูดถึงว่าเป็นอะไรที่เลื่อนไหลไปเรื่อยๆนะฮะเป็นอะไรที่ไม่คงที่ ก็เลยสืบนึกไปถึงเรื่องของคนที่ไม่มีสมาธินะหรือว่าคนที่ไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอย จริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้นะเราก็ต้องแยกไป2ประเด็นก่อนประเด็นแรกนะฮะจริงๆธาตุน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะถ้าเรามองถึงประโยชน์ของธาตุน้ำ ถ้าข้อดีของธาตุน้ำนะฮะก็เป็นวัตถุที่ เป็นอะไรที่ลื่นไหลได้เป็นอะไรที่ไม่คงตัว ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า สภาวะของน้ำเนี่ย ก็เป็นได้ทั้งของเหลว ได้เป็นทั้งก๊าซแล้วก็เป็นได้ทั้งของแข็งอย่างก๊าซก็คือเวลาน้ำเจอ ความร้อนนะฮะเขาก็จะขึ้นกลายเป็นไอน้ำแต่ว่าถ้าเขาเจอความเย็นเขาจะกลายเป็นน้ำแข็ง ดังนั้นการเป็นน้ำเนี่ยก็ดี แสดงว่าคนธาตุน้ำนะฮะเป็นคนที่ปรับตัวได้ค่อนข้างเก่งสามารถเวลาไปอยู่ในสถานที่ไหนหรือว่าสภาพแวดล้อมไหนก็สามารถปรับตัวได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้ซึ่งในจำนวนธาตุของ ดินน้ำลมไฟนะฮะ ก็จะมีลักษณะเด่นของธาตุน้ำอย่างเดียวนะฮะที่สามารถเปลี่ยนสถานะได้อันนี้ก็คือข้อดี แต่ว่าข้อเสียของธาตุน้ำนะฮะเนื่องจากเป็นอะไรที่ไม่คงตัวนี่แหละก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิทำให้ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยบางครั้งก็เจอสภาพแวดล้อมนะฮะกระทบได้ง่าย ดังนั้นวิธีการที่จะปรับให้คนธาตุน้ำหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีสมาธินะฮะอย่างแรกก็คือก็นำเรื่องของการทำสมาธิมาใช้หรือว่าของฝรั่งเนี่ย meditation ในเรื่องของการทำสมาธิฮะไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนานะฮะซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยอมรับอยู่แล้วว่าการทำสมาธิเนี่ยเป็นการที่ทำให้เรามี สมาธิมากขึ้นทำให้จิตมันมั่นคงมากขึ้นทำให้ มีสติทำให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับอะไรมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิหรือว่าทำอะไรนานๆไม่ได้นะอันนี้ก็คือเป็นวิธีแรก วิธีที่2นะฮะก็คือเป็นการฝึกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวเองชอบหาในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ลองทำกับมัน สมมติว่าวันนี้เราทำได้ประมาณ5นาทีนะฮะพรุ่งนี้เราก็ต้องตั้งเป้าว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องต่ำกว่า5นาที ก็ลองฝึกอยู่กับมันจนกว่าจะถึงเวลาที่เรากำหนดนะอาจจะขึ้นไปวันละ1นาที1นาทีจากครั้งแรกอาจจะเป็นแค่5นาทีต่อไปก็อาจจะเป็น1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงกำหนดเราก็อย่าเพิ่งลุกให้เราลองทำไอ้สิ่งตรงนั้นทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนอันนี้คือเป็นวิธีฝึกแบบที่2นะฮะ วิธีฝึกแบบที่3นะฮะก็ลองใช้วิธีของการอ่านหนังสือนะอ่านเป็นเรื่องที่เราชอบก็ได้เพราะการอ่านหนังสืออย่างน้อยเราก็ไม่ได้ลงมืออะไรบางครั้งมันก็จะไม่ได้เหนื่อยมาก มันก็จะเป็นการฝึกง่ายๆเหมือนกันก็คือหาเรื่องที่เราชอบหานิยายอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนะไม่ใช่เป็นเรื่องสั้นๆนะเป็นที่เราต้องอ่านเราใช้เวลากับมันเยอะๆอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้นะฮะ ดังนั้นคนที่เป็นได้รับอิทธิพลธาตุน้ำครับหรือว่าคนที่เป็นพื้นฐานธาตุน้ำเนี่ยอย่าไปมองว่าตัวเอง ฉันต้องเป็นตามธาตุของฉันเพราะอย่ามองว่าอย่าลืมว่าธาตุของน้ำเนี่ยยังสามารถเป็นของแข็งได้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่มีสมาธินะฮะเราก็อย่าไปโทษธาตุที่เราเป็น แต่เราสามารถฝึกได้นะฮะให้เรามีสมาธิมากขึ้น อย่างที่ผมบอกนะฮะอย่างแรกก็คือ ทำสมาธิอย่างที่สองลองฝึกทำอะไรที่ เป็นความสุขของเรานะฮะอย่างเช่นเขียนหนังสืออย่างเช่นวาดรูปหรือว่านั่งแกะสลักหรือว่า นั่งเย็บผ้าอะไรก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้นะที่เราต้องได้ลงมือทำลองทำกับมัน แล้วก็เพิ่มเวลาให้กับมัน อย่างที่ 3 ก็คือการอ่านหนังสือนะฮะกำหนดอ่านจะเป็น วันละ1หน้า จากวันละ1หน้าไป2หน้า3หน้า4หน้าจนเป็นวันละ1บทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ลองเอาไปปรับดูนะครับผม